เดี๋ยวผมจะเตรียมทำกับข้าวด้วยครับ ปลา หั่นมาแต่งหมดให้
<laughs> หัวไชเท้าค่ะ
โอ้ยส้มหั่นหัวไชเท้า เอาไปพัดบ่
ทำกิมจิจ้าจะทำกิมจิค่ะ
เป็นอย่างนะ เห็ดกิมจิ
จ้า สับเลยเหรอลูก
กิมจิสูตรพิเศษ วันนี้ก็มีออเดอร์มาอีกแล้วครับ เดี๋ยวส่งเลยจัดเลย กิมจิสูตร เกาหลีแท้ๆ
เนี่ยเขาเขียนจริงวะเนี่ย
เดี๋ยวเขากำลังเตรียมเครื่องอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายชมจะมา ทำกิมจิ ให้พี่น้องได้ดูกันนะคะ นี่จะเป็น แป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้า อันนี้ต้มสุกแล้ว แต่ต้อง ให้มันเย็นก่อน ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า มีนี่ค่ะ แครอท แล้วก็หัวไชเท้า หอมค่ะ อันนี้ต้นหอม เครื่องปรุงก็จะมีเกลือ น้ำตาล ชูรสค่ะ อันนี้ พริกเกาหลีค่ะ แล้วก็ น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำปลาค่ะ อันนี้ใส่น้ำปลาด้วย แล้วก็มี อันนี้ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีขิง กระเทียม แล้วก็แอปเปิ้ล สาลี่ ขิงค่ะ อันนี้ปั่นรวมกัน อันนี้ยายชมจะเทใส่แล้วนะคะ เทผสมเข้าไปเลย เสียดาย <laughs> เฮ้ย เสียดาย เสียดาย ทีนี้ก็ ใส่น้ำตาล 1 2 3ค่ะ 3ช้อนนะคะ เกลือ 1 2 2ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเค็ม ชูรสค่ะ นี่ค่ะ ชูรสช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ น้ำเชื่อม 1 2 3 3ช้อนก่อนนะคะ ทีนี้ก็พริกเกาหลี อันนี้พระเอกเลย พริกเกาหลีต้องใส่นะคะ 1 2 3ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ 4 4ทัพพีค่ะ ปิดไว้ก่อน โอ้โห เสร็จค่ะ น้ำปลาจ้า นี่ใส่น้ำปลา ทัพพีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเค็ม ก็คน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  มาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ คนให้เข้ากัน อันนี้ยายชมทำตามออเดอร์นะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งมาค่ะก็เลย ทำส่งนะคะ เสร็จแล้ว หอมลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่หอมลงไปเลย หัวไชเท้าค่ะ แครอทจ้า เลย คนๆให้เข้ากันเลย หอมหอมหอม ผักก็นิ่มแล้วนะคะ ยายชมแช่ผักใส่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือ ประมาณ4 ชั่วโมง นิ่มแล้วค่ะเนี่ย ทำได้เลย แล้วก็จะมีน้ำซอส
หอมเนาะ
หอมใช่ไหม
หอมแล้วครับ
หอมนะคะ
หอมแล้วหอมหอมหอม พรุ่งนี้รับประทานได้เลยนะครับ อันนี้ใส่ทีหลัง
ค่ะ
ว้าว ทำกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิม วันนี้กิโลครับ
7 กิโลจ้ะ
7 กิโลมันได้ผักมาแค่นี้เนาะ
<laughs>
ช่วงนี้ก็ผักกันแบบหายากอยู่
ไปเจ้าไหนก็หมดผัก
นี่จังหมด
ขายดีนะ ผักกาดขายดีช่วงนี้
พี่ทำให้ตัวละหมื่น เสร็จแล้วเก่งจังเลย
ยากกว่าสมุน
เอาเจ้า
โอ้ยกขึ้น
เดี๋ยวผมจะซื้อก็ด้วย
จะพอโยเอาเด็ก
กิมจิก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจลูกค้าคนไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะคะ
แล้วพี่มารับหน่อย อยู่ในเฟซ
ยายสมส่งให้ค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ออกกำลัง
เนี่ยค่ะ
เขตเทศบาลเมืองนี่นะส่งให้ฟรีค่ะ
ค่ะ <laughs> เทศบาลเมืองนครพนมนะคะ ส่งฟรีค่ะ
ต่างจังหวัดต้อง
ได้ถ้าเกิดได้มันก็ถ้าเกิดได้ก็
ได้ไหมต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเหรอคะ
เป็นที่ทองแดง
ต้องดูก่อนเนาะ
<laughs> ต้องดูก่อนค่ะ
<laughs> วิธีส่งมันยังไง
<laughs> ใช่ กลัวมันเปรี้ยวน่ะนะ
ก็มันเสียกลางทาง
ใช่ค่ะ เพราะว่ากิมจินี่เราต้องเอาไว้อยู่ในตู้เย็น
อืม
ถ้าอยากกินเปรี้ยวก็ออกมาคืนนึง แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ค่ะ
โอเค อย่าลืมนะคะ inbox ค่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็เก็บใส่ตู้เย็น จัดแผ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สบายดีครับ
วันนี้ยายชมก็จะมาเปิดถุงกิมจิ นี่กิมจิที่เราทำวันก่อน
ว้าว เก็บเป็นแผ่น
ว้าว กลิ่นหอมขนาดเลย
ครีมจิเอาเร็ว ว่าหอมเนาะ
ลูกค้าคนไหนสนใจก็ inbox มาได้นะคะ
คุณบอกมาที่เพจ ชื่อเพจอะไรนะครับ
inbox เพจอะไร
เพจอะไรเอาลืมชื่อเพจเจ้าของมานี่
<laughs> อันนี้มันเป็นมุก
บ่ได้กินแล้ว
<laughs>
เพจอะไรครับ
เพจร้านชมชิมค่ะ มาดูน้ำแบบ เนี่ย ขึ้นมาดู โอ้ ดู เปรี้ยวปาก
เดี๋ยวปาก
จัดใส่กล่องก่อนนะคะ
จัดสิ ไปจัดส่งออเดอร์ก่อน ตามออเดอร์นะครับเด้อ ครับมีจำนวนจำกัดแต่ละรอบ
รอบนี้จะแบบ ผักสีเขียวหน่อย อือหือ อันนี้เอาออกไหมตาร้านหรือว่าใส่เลยเนี่ย
ไปเลยครับ
เขียว เขียวออกนิดนึงนะ อ๋ออ้าวตาช่างค่อย
อ้าวเตรียมของสิครับ คุณยาย
<laughs> ลืมได้แนวไหนเนาะ
ลืม ทางตรงไหน
ตั้งตรงนั้นละค่ะ
500 กรัมต่อ1กล่องครับกล่องละ 100 บาท
500 กรัม วืบพอต้อง
100 บาทต่อ 500 กรัม
เดี๋ยวนะคะ
แวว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 
อ้าวยังไม่ถึง
อะไรหรือครับโอ้ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ยังไม่ฮอดนะครับยังไม่ฮอด
เราจะต้องเอา
อีก 1ขีดครับ1ขีด
ตัวใหญ่
ครับอีก100 กรัม
เอาหัวใหญ่นะคะ
ยังไงก็ได้ความมันถึง
เอาหัวเล็กออกก่อน หัวเล็กเอาไว้เสริม
ไม่ถึงหรอกยังอันนี้ยังเบา
นี่ล่ะคะ โอ้เลยมา
โอ้เยอะไป
เยอะไป
เกินไป2ขีด เกินมา550 600
หัวใหญ่ไป
เกินไป100 กรัม
เราเอาออกก่อน
เอาออกสัก50 กรัมให้มันเกิน50ไปหน่อยเพราะว่าเกลืออันนี้ก็3 กรัมแล้ว
อันนี้จะเล็กไปไหม
ลองวางดูก่อนมันไม่รู้หรอก เอาประมาณสัก550ไม่เกิน550
อันนี้เป๊ะ
ไปเกินมานิดหนึ่งก็หัก ที่จริงต้องใส่อีกนิดหนึ่งเพราะว่ากล่องก็3 กรัมแล้วนะ
อ๋อ
ต้องใส่อีกแต่มันไม่ถึง
ต้องใส่อีกนิดนึงใช่ไหมคะ
อันนี้เฉพาะเนื้อผักนะครับ500 กรัมไม่รวมน้ำ อีกนิดเดียวกีบ
อีกนิดนึงเนาะ
เล็กๆกีบเดียวก็ได้ละ ชิ้นเดียวพอชิ้นเดียวเหลือ
สอง ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวก็เกินแล้วนะ เห็นไหมนะ
อ๋อ
มันนิดเดียว อย่างนี้นี่ก็โอเคอยู่
โอเค
550 กรัม ปริมาณ เฉพาะผักดองกิมจิดองเฉพาะผักนะครับไม่รวมน้ำ
เราจะเอาน้ำออกก่อน
ครับ น้ำหนัก500กรัม จะให้เกินไปหน่อยเพราะว่า อันนี้ก็3กรัมกล่องหนึ่งเนาะ
รางวัลจ้าวันสุดท้ายจ้า
รางวัลวันสุดท้ายรางวัลที่1
524มีบ่
ไม่เหลือแล้วจ้า
<laughs>
24เลขหน้ายังไม่มีเลย
บ่
จะหายากแล้ว
หายากเลยเนาะ
ไม่มี
ไม่ได้เอาครับ
ไม่เลยจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี้
อีกใส่อีกก้านนั่นแหละ โอเค โอเค จัดไปเรื่อยๆครับวันนี้จะได้กี่กล่อง หนึ่งถังได้กี่กล่องเนาะวันนี้เนาะ
วันนี้ยายชมจะ แบบไปเจอผักแบบเขียวๆ
ผักเขียวกับผักขาวเอาไหนอร่อยกว่ากัน
ผักขาวค่ะผักเขียวมันจะเหนียวอันนี้มันจะเหนียวมันจะแก่ก็เลยต้องได้ดึงออก
มันจะแก่นะ จากไอ้ขั้นสมพักบัวครับเดี๋ยวนี้กลายมาเป็นขั้นสมพักกิมจิ <laughs> ขั้นกิมจิแทน แล้วก็เฮ็ดสมพักบัว สมพักเซียน <laughs> ไปคนละแนวเลยเดี๋ยวนี้เนาะ สมพักเหมือนกัน
ไปคนละแนวละ
ระวังขนปุกไปนะ มา ยังไม่ต้องเล็งมากแม่ก็วางๆแล้วค่อยดึงออกชิ้นเล็กก็ได้ จะได้รวดเร็ว
ซุกี้ถอยก่อนซุกี้
ใส่ไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ